โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เปลี่ยนกางเกงอะไรไม่เปลี่ยนแล้ว
ไม่เปลี่ยนไงไป จุมบ้าน่ารักจังอ่ะ ไม่ได้อยากใส่หมวกเหมือนจุมบ้าแต่ว่าผมเดวมันชี้ออกมา
ก็ผมเดียวมันไม่ได้ไงผมเดียวกำลังขึ้นไงไล่ผมอ่ะ
แต่เกลติดกิ๊บอันนี้ก็น่ารักแล้วอ่ะ
พี่เจเดียวเปลี่ยนแขนใหม่แล้ว252แล้วอันนั้นมันขาดนิดนึงอ่ะแต่อันนี้มันไม่เต็มเอาอันไหน อันนั้นเต็มแต่ขาดนิดหน่อย นิดเดียวตรงกลางแต่อันนี้ไม่เต็ม ไม่ขาด
เอาอันเต็มแต่ขาดนิดหน่อย
เอาเต็มเหรอ
ใช่ขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมันมองไม่เห็นหรอกเกล มันนิดเดียวอ่ะ
โอเคไปงั้น จิม
ฮะ
แกฟาร์มกับใครอ่ะ
เราฟาร์มคนเดียวอ่ะชิวๆเอ้า
พี่โมเราไม่เชื่อแกหรอก
เราจะโกหกทำไมอ่ะ
แกมากับใคร
เรามาคนเดียว
มิเดลเสร็จยังไวๆ
ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวกันนะทักมาหาแล้วกันมีอะไรอ่ะ
มาได้แล้ว
ไม่ทักได้ไหม
แล้วแต่ก็ไม่ต้องทักมาไม่ต้องทักมานะ
<laughs> คืออะไรอ่ะ
พี่แทนพี่แทน
น้องแก้ว
มิ อ้าวมิเดลมิเดลรู้จักเหรอ
ทำไมอ่ะ ทำไม จุนบ้า ทำไมอ่ะจุนบ้า เรื่องมีอะไร
ตั้งสาหลอกเขาว่าชื่อมิเกล
เมื่อกี้
แล้วเขาถามว่าข้างในชื่ออะไรบอกว่ามิเดลของคุณเจน
<laughs>
ไม่รู้จักทำไมแกไม่บอกฉันล่ะ แล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วหนูจะรู้ไหมว่าจุนบ้าไปถามเขาว่า
ไม่ได้ถามเขาถาม
บอกเขาไปค่ะว่านี่คือรายการล้อกันเล่น
จุมบ้าไปใส่กระเป๋าหมี
เมื่อกี้คือรายการล้อกันเล่นนะคะคุณได้อยู่ในรายการแล้วค่ะ
จุมบ้าใส่กระเป๋าหมีก่อน จุมบ้าใส่กระเป๋าหมี
เลขอะไรอีกอะจะใส่อยู่อย่างนั้น
ใส่กระเป๋าหมี
อะไรไม่ได้เลยดิ
15841
แว่นต้องด้วยไหม
พี่แทน พี่แทนที่นี่มันต้องความนะคะ
ครับ
จะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ที่นี่มันต้องอะไรนะครับ
ต้องฟาร์ม มีแค่ฟาร์มอย่างเดียวด้วยตอนนี้
อือฮึ แล้วมันฟาร์มยังไงครับพี่ไม่เคยฟาร์มเลย
ก็ไปยืนตรงจุด แล้วมันก็ฟาร์มให้
มันไม่ต้องไปวิ่งเก็บเหรอครับ
อ๋อใช่วิ่งเก็บถ้าไม่มีบัตรโดโด้
บัตรอะไรนะครับ
บัตรโดโด้ฟาร์มค่ะ มันต้องหา
แล้วมันใช้อะไรคาบอ่ะ
มันใช้พวกของเหมืองในการ craft ตอนแรกเราต้องทำของเหมืองแล้วไปตี Shadow Gem ตี Shadow Gem ได้เสร็จเอาไป craft เป็นบัตรโดโด้ฟาร์ม
คุณเจนเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับฟาร์มหรือยังเอ่ย
ฟาร์มแล้วค่ะแต่ยังไม่รวยค่ะ
มันจะเหนื่อยนิดนึงเดี๋ยวใช้ชีวิตมาลำบาก 2 วันแล้วค่ะ
บาราโต้ฟาร์ม ที่ให้ผมมาเอาไปได้ใช้หรือยังเอ่ย
ไม่รู้ว่าพี่จะไม่มาแล้ว
พี่เป็นไข้ครับพี่
คุ้มคุ้มไหม
ไม่สบายเหรอ
ใช่ครับนอนติดเตียงมา2 วันละนี่ก็ยังไม่หายเลย
เสียงเหมือนไม่สบายจริง
ฟาร์ม รถไหล
หายไวๆนะคะ
แล้วแกไปทำอะไรมาครับทำไมเสียง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับสู้ๆครับ
ดูดังๆแปลก
เสียงเร็วดังเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวอาจจะ
ๆใช่ครับ
ครับ
เปลี่ยนลำคอ อ่ะลงให้ละ <laughs>
อยู่ดูไว้ครับ
อันนี้ได้ยินไหมคะ
อันนี้ก็เบาไปครับ
โอเค อันนี้พอดีไหม
เราเจอกันหน้าแลนเขียวนี่แหละครับ
พอดีครับพอดี
โอเค
ผมกำลังจะไปฟาร์ม
ก็ไม่บอก
โต้แล้วก็
ล็อกรถไงวะ
ใช่
ใครบอกล็อกรถยังไง
ข้างในครับ มันฟาร์มยากไหมครับที่เนี่ย
ไม่ยาก
ไม่ยากหรอครับ
อ่ะพี่เปิดแผนที่ขึ้นมาปุ๊บ ขับรถทั่วเมืองค่ะความทั่วเมืองเห็นที่มันเป็นกล่องไม้สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีแดงแล้วก็สีม่วงเห็นไหมคะ
อืม
มันคืองานฟาร์ม ที่พี่ต้องไปฟาร์มรอบเมืองแล้วก็มาขายตรงอีโคตรง ร้านหน้ากากที่เป็นสีแดงๆตรงนั้นคือที่ขาย
มันฟาร์มไม่ยากแน่ใช่ไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
แล้วทำไมเกลบอกว่า
ลองไปฟาร์มไหมเดี๋ยวพี่เกี่ยวฟาร์มไม่อยากฟาร์มเดี๋ยวไม่อยากทำงานเดี๋ยวไม่ชอบทำงาน
ฟาร์มไม่ยากแล้วทำไมเกลบอกว่าอยู่ลำบากมา2 วันแล้ว
ก็เดี๋ยวไม่ทำไงคะแต่คนอื่นเขาทำกันเดี๋ยวก็ยิ่งเล่นของเดียวแล้วก็เต้นไปมาโยกโยก นี่เดี๋ยวกำลังจะไปเต้นกับเพื่อนๆด้วยค่ะ
คุณควีนคะท่านี้มันเต้นได้ตั้งสามคนเนี่ยมันมีคนตรงกลางตรงซ้ายตรงขวาเนี่ย
ใช่มันเต้นสามคง และเรามีสามคงพอดีเลย
มีใครฟาร์มอยู่ไหมไปด้วยดิ
อ้าวแล้วคิดตันไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้
ไปฟาร์มแล้วเหรอ
มีคนฟาร์มด้วย
รถพี่เต็มอ่ะพี่ฟาร์มกับผัว
พี่มีผัวด้วยเหรอคะ
ค่ะ
น้องพลอยอยากรู้ไหมล่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายลงทวิตให้ดู
อ่ะถ่ายดิ
จริงๆแล้วผัวชื่อคิดตัน
รู้ว่ากูขอร้องไหว้ล่ะ
<laughs>
ใช่เกล
น้องก็ดูในทวิตเอานะ
อุ้ย
มันไปเอาใครมาถ่ายวะนะ พี่แทน พี่แทนจะไป ไหน มาหาเดวใช่ไหม
พี่หยินแม่งฟาร์มจนตาย
ใช่ครับพี่แค่แวะมาหาเฉย
คิดถึงเดวอะดิ คิดถึงไหมคะ
คิดถึงไหมครับ
เดวถามพี่เนี่ย
อืมพี่ก็ถามเดี๋ยวไง
เดี๋ยวไม่บอกหรอกนะ
อันพี่ก็ไม่บอกกัน
ก็ไม่ต้องบอกงั้นนะไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอกเพราะไม่บอกก็แปลว่าไม่คิดถึง
อันถ้าไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอกเหมือนกัน ก็ถ้าไม่บอกก็แปลว่าไม่คิดถึงเหมือนกัน้
รู ไปเต้นดีกว่า
ไปนอนดีกว่า
ว่าไปเลย
อืมก็ไปเลยเหมือนกัน
ไปแล้ว
ไปแล้วเหมือนกัน
พี่เจนไปกันค่ะ
อ้าวแล้วพี่เขาอ่ะ
เพราะพี่เขาจะไปน้อง
เกลจะไปเต้นเหมือนกันนี่
เดี๋ยวจะมาเต้นอยู่แล้วเดี๋ยวบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมาเต้นดมได้ไปอื่นซะหน่อย ปา
ไปเลยเหรอแล้วไม่คุยกับคุณเขาก่อนเหรอเขาอุตส่าห์มาหานะ
อ๋อหรอ บ้าไม่เห็นเขาจะคิดถึงเดียวบ้าเลย
เอาเขาก็
ก็อุตส่าห์มาหาแล้วอ่ะเกลยังไม่คิดถึงเลย
แล้วถ้าคุณเขาไม่คิดถึงเขาจะมาหาทำไมหรอ
อันนี้ผมเห็นด้วยนะ
พอพูดเขายังไม่พูดเลยพี่เจน
ถ้าเขาไม่พูดแต่เขาทำนี่ไงก็เขาคิดถึงเขาก็เลยมาหาเนี่ย ดีกว่าความพูดตั้งเยอะ
ก็จริงเนาะ
มาตัวเป็นๆเลย
เออ ก็ถือว่า มา ไม่รู้แหละพูดก็ไม่พูด แล้วก็อยากได้ยินนี่นา
พี่ก็อยากได้ยินเหมือนกันนะ
โลมันคันเท่าไหร่วะเนี่ยเห็นมีคนใช้เยอะเลย
1.2 ล้านมั้งหรือ1.4 ล้านก็ไม่รู้จำไม่ได้
โอ้โหย
เย็นดีกว่ามันนั่งได้หกคน
เดือนไหนนะ
ดูเกลในวอลเขาพูดอยากจะซื้อรถโลแล้วเรา
ช่างเขาว่าให้เขาซื้อไปเลยใครอยากรวยก็รวยไปก่อนเลย
ทำอะไรก่อน ถ้าอยากรวยล่ะ
ฮะ
พี่สมายรอหนูที่กะลาดนะพี่สมาย
อยากรวยก็ไปก่อนเลย
ถ้าฟาร์มเสร็จอะ
ตลาดนะ
เอ๊ะอยาก
ไม่
กะลาด
รวยก็ไป
รีบ
กระดาษตรงริมเลยอะ
ไปแล้วนะ
ไม่
อ้าว
เต้น ไปเต้นก่อน ไป
แล้วจะไปตรงไหนจะไปเต้นตรงไหนไปเต้นตรงป้ายนู่น
ไปเต้นตรงบูมบอสไง เต้นตรงป้ายบูมบอส
แต่เจนว่าจริงนะเกลเราต้องพิจารณารวมตังค์กันซื้อรถสี่แล้วนะรถมันไม่พอ
พี่สมายฟาร์มถึงกี่โมงอะ
มัน
นั่งเนี่ย
ไม่รู้เรื่อย
ไม่มีใครเขามารวมตังหรอกตังมันมีคือคนละ2-3 หมื่นให้รวมยังไงให้ถึงล้านอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็หาไงเราก็ค่อยๆหาแล้วเอามารวมกันไง เราต้องหางานทำ
โอ้
ต้องรับจ้างแบกหามทุกอย่างแล้วรวมตังค์มาซื้อรถเพราะว่าเพื่อนเราเยอะรถสองมันนั่งไม่พอเรามันจะขนกันไปยังไงอะ แล้วมันมีรถอื่นไหมอะในร้านค้าที่มันถูกๆก็ได้แต่มันเป็นรถสี่ประตูอะมีไหม หรือมันมีแต่รถโลอันนั้นอันเดียว
น่าจะมีแต่โรโล
รถแบบปุ๊กปิ๊กที่เป็นสี่ประตูก็ไม่มีหรอ
ถูก
งั้นก็ซื้อรถโล เราก็ต้องทำงานเกลก็ต้องไปแบกหาม แล้วเราต้องรวมตังค์กันแล้วเอาไปซื้อรถนะจะได้มีรถนั่งเป็นรถแบบรถครอบครัว
มาเราไปเต้นกันก่อนเดี๋ยวมันมืดมันจะไม่สวย
ก็ชวนพี่เขาไปด้วยดิพี่เขาเนี่ย ชวนเขาไปด้วย
พี่แทนไปไหมคะ
จะไปที่ไหนครับ
ตรงที่พี่มา
ที่มีป้ายบงวัดอะเหรอ
ใช่
ไปสิครับไป
จุมป้าดึงโหลไปเต้นก่อน
เกลไม่ไปกับ
อ้าวเขาเอารถมาด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไร
งั้นเจอกันที่ป้า